ในรอบหลายปีที่ผ่านมาการเปิดสัมปทานปิโตรเลียมรอบใหม่ของประเทศได้ถูกชะลอออกไปท่ามกลางเสียงคัดค้านจากฝ่ายเห็นต่างและเสียงสนับสนุนเนื่องจากไม่มีรัฐบาลชุดใดที่กล้าเดินหน้าแม้ว่าล่าสุดในยุครัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ได้ตัดสินใจเร่งเดินหน้านโยบายการเปิดสัมปทานปิโตรเลียมรอบที่ 21 เพื่อความมั่นคงด้านพลังงานพร้อมขยายเวลาการเปิดให้ผู้ที่สนใจยื่นคำขอสิทธิสำรวจและผลิตปิโตรเลียมในแปลงสำรวจต่างๆในเขตพื้นที่บนบกและในทะเลอ่าวไทยด้วยระบบสัมปทานแบบ Thailand 3 Plus รวม 29 แปลงจากภายในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2558 เป็นสิ้นสุดภายในวันที่ 16 มีนาคม 2558 และมีนโยบายให้สิทธิรัฐเจรจากับผู้ผลิตภายใน 4 ปี สามารถนำระบบแบ่งปันผลผลิตหรือ PSC มาใช้สำหรับพื้นที่ 3 แปลงในอ่าวไทยเพื่อให้เกิดความเหมาะสมกับศักยภาพปิโตรเลียมของแปลงดังกล่าวขณะที่มีหลายฝ่ายเรียกร้องให้กระทรวงพลังงานนำระบบแบ่งปันผลผลิตมาใช้เช่นเดียวกับประเทศเพื่อนบ้านเนื่องจากเห็นว่าระบบดังกล่าวรัฐจะได้กรรมสิทธิ์ทั้งหมดและได้รับส่วนแบ่งเป็นปิโตรเลียมที่ขุดพบซึ่งรัฐสามารถนำมาขายให้กับประชาชนในราคาถูกได้ต่างกับระบบสัมปทานที่รัฐรับผลประโยชน์ในรูปแบบของเงินส่วนปิโตรเลียมที่ขุดพบทางผู้ประกอบการจะได้สิทธิ์ในการบริหารจัดการและนำไปจำหน่ายในราคาตลาดและอาจทำให้ผู้บริโภคต้องซื้อพลังงานที่ผลิตได้เองในประเทศในราคาแพง ซึ่งทางฟากของกระทรวงพลังงานนายครุจิตนาครทรรพรองปลัดกระทรวงพลังงานชี้แจงว่าเหตุผลสำคัญที่ไทยควรใช้ระบบสัมปทาน Thailand 3 Plus เนื่องจากเป็นระบบที่เหมาะสมกับศักยภาพปิโตรเลียมของประเทศซึ่งเป็นแหล่งขนาดเล็กและมีปริมาณปิโตรเลียมไม่มากและภาครัฐไม่ต้องแบกรับความเสี่ยงในการลงทุนและยืนยันว่าที่ผ่านมาระบบดังกล่าวไม่ได้ทำให้รัฐเสียเปรียบแต่อย่างใดโดยเมื่อเปรียบเทียบการเปิดสัมปทานปิโตรเลียมรอบที่ 20 ไทยสามารถขุดพบปิโตรเลียมเพียงปีละ 50,000 ล้านลูกบาศก์ฟุตส่วนทางกับความต้องการใช้ในประเทศที่ 1.8 ล้านล้านลูกบาศก์ฟุตขณะที่ไทยสามารถผลิตได้เพียงปีละ 1.3 ล้านล้านลูกบาศก์ฟุตทำให้หากปรับเปลี่ยนไปใช้ระบบ PSC ตามข้อเสนอของฝ่ายที่เห็นต่างอาจส่งผลให้ไม่มีเอกชนเข้ามายื่นสิทธิ์ขอสำรวจปิโตรเลียมในไทยเนื่องจากเม็ดเงินที่ต้องลงทุนด้านเทคโนโลยีขุดเจาะต่างๆเทียบไม่ได้กับปริมาณปิโตรเลียมที่จะได้รับและหากท้ายที่สุดไทยต้องยุติการดำเนินการสำรวจปิโตรเลียมรอบนี้ออกไปอย่างไม่มีกำหนดจะกระทบต่อความมั่นคงด้านพลังงานของไทยเนื่องจากปริมาณก๊าซสำรองที่พิสูจน์ทราบจะทำให้ไทยมีก๊าซใช้ได้อีกประมาณ 7 ปีเท่านั้นซึ่งจะทำให้เกิดวิกฤตพลังงานทันที
ระบบสัมปทานก็ดี ระบบแบ่งปันผลผลิตก็ดี มันต้องคำนึงถึงความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรที่เราคิดว่าจะมีซะก่อน เมื่อเราคิดว่าเรามีขนาดไหนแล้ว เราก็สามารถจะออกแบบให้เก็บมากเก็บน้อย ตามที่เราคิดว่ามันเหมาะสมกับศักยภาพของประเทศ เพราะฉะนั้นการที่จะบอกว่าระบบแบ่งปันผลผลิตเก็บผลประโยชน์เข้าประเทศมากกว่าระบบสัมปทานจึงไม่เป็นความจริง
อย่างไรก็ตามเมื่อภาคประชาชนได้ยื่นไพ่ใบสุดท้ายส่งหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีให้ชะลอการเปิดสัมปทานปิโตรเลียมรอบที่ 21 ออกไปก่อน ภาครัฐจึงได้กำหนดจัดเวทีแลกเปลี่ยนความคิดเห็นทุกภาคส่วน โดยจะมีทั้งนักวิชาการ นักกฎหมาย ตัวแทนภาคประชาสังคมที่เห็นต่าง ซึ่งท้ายที่สุดประเด็นถกเถียงในเวทีดังกล่าวจะนำไปสู่บทสรุปให้กับความมั่นคงด้านพลังงานของประเทศอย่างไร คงต้องจับตาในวันที่ 20 กุมภาพันธ์นี้ ภูวดล โกมลรัตนเสถียร ทีมข่าว INN รายงานครับ รายงาน